มาแล้วนะคะกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มาทำคลิปป้อนนะคะผลไม้ที่แม่แม่อ่าเมตตาป้อนน้องเมื่อคืนนะคะโดยจะมีคุณแม่ปุ๊กนะคะคะแนนจากการเล่นเกมนะคะ
เราเนี่ยเฮ้ยเอา กล้าเรื่อยเลย
กลายอีกแล้ว แล้วก็คุณแม่ปริมนะคะแล้วก็อ่า อีกท่านหนึ่งเนาะหนูไม่ทราบชื่อคุณแม่ท่านมาจากตอตอนะคะ แล้วก็คุณแม่จินนี่แล้วก็อ่าคุณแม่ดาวนะคะที่เมตตาปิดร้านให้เมื่อวานนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ แบ่งไว้นะคะป้อนสองเชือกเมื่อวานไลฟ์สองเชือกเนาะลูลูกับอาราชันนะคะแล้วก็แบ่งไว้ให้น้อง
เฮ้ย
เอาไว้มาป้อนช่วงเช้าเพราะเมื่อวานอ่า
เอา
ไม่เห็นน้อง
เอา เฮ้ย เขาต้องช่วย
เขารอไม่ได้เขารอไม่ได้ เขาหิว
เย้ เอา
หิวแล้วพ่อหิวแล้ว ดูหน้าคึงเลย จับ ดูจับยา
เนี่ยไหม เนี่ยไหม
ไอจิพัน
เนี่ยเนาะ จ้าดีวะฮะ จะสู้ไหม
หนุ่มน้อยหน้ามน หิวมาก เมื่อคืนก็เวลาไปป้อนก็แอบเขาแอบฟัง <laughs> แอบมองด้วยแอบมองจากข้างล่าง
เออเอออยู่ดิผมเคยกินดูว่า
ขออนุญาตสู้
ไอ้เขา เขาอะไรกินแล้ว
กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆธุรกิจที่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่ๆจ๋า
อาบูดด้วยนะ
หน้าบูดเนาะ หน้าบูดมาก แม่กระจุยนอนละแม่ กระจูนอนละ ไก่
เอาหรอวะ คน
แสดงว่า
เขางานเขางานมา
ต้องเหลือผลไม้ไว้ให้น้อยๆละ <laughs> ป้อนน้อยๆพอ ไอ้กันมาเงียบครั้งหนึ่งว่าเออไปไอ้แตงโมจะซับ เดี๋ยวในเงียบครั้ง เช็คดีๆนะโซ่น่ะเดี๋ยวกลางตอนเย็นแอบมาเดินเล่นอีกนะ เที่ยงคืนยังไม่หลับไม่นอนเลยเมื่อวาน
นี่นะ
เอาเออเมื่อวานไลฟ์สดถึงเที่ยงคืน <laughs> ยังไม่หลับไม่นอนเลย
กูเป็นจ่ากูเนี่ยเย้อยู่กูกูต้องเลยมาละ
เออแต่เขามองเขาส่งเสียงตลอดนะเวลาแบบไปป้อนอย่างเงี้ยเราก็
มาละ
เราหันสิ้นนะเพราะว่ามองลงมาข้างล่างก็เห็นเขาอยู่ไงเขาก็จะยืน
มาละ กินหมูว่าโอ้ด้วย
<laughs> ได้ยินแต่เสียง
ยังไงกูเนี่ยอยู่ไม่ตื้นไป
ได้ยินแต่เสียงเนาะได้ยินแต่เสียงอยู่ข้างบน
กูเป็นจ่าเลยอ๋อ
จำเสียงดีเด้
กูเดี๋ยวเต่ากันนี่
ร้อนมาก
กูไม่เต่ามึง
เธอหลบแดดได้ไหมเนี่ยราชัน
อ๋อ ลงมาแล้วลงเลย
อ้วนอีกแล้ว
ลงยุบ
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้น้อยเดียว <laughs> น้อยเดียวก็ไม่อิ่มอีก
ลง จานจานให้เป็นจานพูดไป เป็นมันใหญ่โตเร็วนะด้วย มันทองทองมันออกประจำเลยมันบ่บ่นี่เลยทองมายุบเลยแล้ว
ดูเขารีบกินเมื่อกี้เขากินช้านะ
อะไรเงี้ย
เริ่มเร่งสปีดแล้วป่ะเดี๋ยวถ้ายังไงขออนุญาตลงไลฟ์ก็ลงคลิปก่อนเด้อแม่ๆค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันช่วงเย็นนะคะ